จะมาหา orb dungeon ให้เยอะๆครับ มาดูกันว่าผมมี orb dungeon เท่าไหร่ โอ้ยแหลก ผมมี orb dungeon ประมาณ 17 นั้น ผมจะหาเอาไว้เยอะๆเผื่อจะไว้ลงดันกับคนดู เอามาเสกบอสกันเลยดีกว่า มาเริ่มสู้กันเลยดีกว่าบอสตัวนี้ไม่ค่อยเก่งกับคนมี skill stun น่ะ ใส่ฟ้าอันนึงแล้วก็ combo ให้หมดหลอดเลย คุณกดให้หมดเลย skill ของทันจิโร่มัน stun ได้อยู่แล้ว เนี่ยคุณใส่ให้หมดเลยเนี่ยแป๊บเดียว monster ตายแล้วเนี่ย skill ของทันจิโร่ V2 ค่อนข้างจะตีแรงพอตัวเลย ผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ orb dungeon ให้เยอะๆ มาดูกันว่าผมจะได้ orb dungeon เท่าไหร่ ผมจะใช้วิธีนี้ฟาร์ม orb dungeon ไปเรื่อยๆ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และติดตามให้ด้วยล่ะ อีกไม่นานจะถึง 50 ผู้ติดตามแล้ว เราจะได้มาเล่นเกมกัน ไอ้บอสตัวนี้สามารถฮิวเลือดได้ คุณรีบรีบฆ่ามันเลยเป็นเนนะ โอ้โห bug ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โห ผมเจอ bug ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ ผมใช้ skill นี้ไม่ได้เลยก็จับ combo ต่อปุ๊บ คือมันเด้งออก map เลยอ่ะ แจ้งแอดมินให้ผมด้วยแล้วกันนะ งั้นจะมาเสกบอสต่อเรื่อยๆ ดีนะผมเก็บ orb dungeon ไว้แล้ว ไม่งั้นเสียดายของไปฟรีๆเลยอ่ะ เอาล่ะฟาร์มกันต่อเลยดีกว่า มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ orb dungeon เท่าไหร่ combo นี้โคตรแรงเลยเอาจริงๆโอเคได้ orb dungeon มาอีกหนึ่งอัน อันนี้ก็เป็นที่ฟาร์ม gem ได้ดีเหมือนกัน เอากล้วยมาเสกบอสแล้วให้บอสเกิด ใช้กล้วยทองคำเอาไว้เสกบอสนั่นแหละครับ มันเหมาะกับการฟาร์ม gem มากตรงเนี้ย ผมใช้วิธีนี้ฟาร์ม gem นั่นแหละคือใครยังไม่รู้นะ มีบางคนเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าฟาร์ม gem ยังไง เนี่ยแหละผมใช้วิธีฟาร์ม gem แบบนี้ ได้ของแล้วก็ได้ gem ด้วย คือมันค่อนข้างจะดีการได้ทั้งของได้ทั้ง gem ได้ทั้ง orb dungeon เนี่ยผมเอาไว้ฟาร์มประจำเลย โอเคไปกันยาวๆเลย ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่านั่งดูคลิปผมเฉยๆอย่ากดช่วยกันหน่อยนะ กดไลค์กดติดตามด้วย พยายามอย่าให้มันฮิวเลือดก็พอแล้วตัวนะ โอเคได้ orb dungeon มาอีกอันหนึ่ง เอาล่ะเสกบอสกันต่อเลยดีกว่า ไปกันยาวๆ ผมจะอัดคลิปไม่เกิน88 นาที คือผมต้องไปตัดคลิปด้วยเนี่ยแหละ โอเคยาวๆฮะ ฟังกันยาวๆเลย ยาวๆ โอเค โหได้ตั๋วนั่นมาอีกแล้ว คือใครอยากได้ของก็ช่วยกันกดติดตามเยอะๆด้วยนะ ผมจะมาแจกแน่นอนก็มีผู้ติดตามเยอะพอตัว แต่ผมไม่บอกนะว่าจะแจกอะไรบ้าง แต่รอให้มีผู้ติดตามเยอะก่อนผมจะมาแจกของในเกมให้ ไม่รู้ว่ามีใครจะเอาหรือเปล่านะ มาดูช่องผมกันเยอะๆนะ อย่าลืมเรียกเพื่อนมาดูช่องผมด้วย ผมจะลงคลิปบ่อยๆ ให้มีคนดูเยอะๆ เอาล่ะ ไปเรื่อยๆเลย มันมีคนติดตาม 31 คนแล้วอ่ะ ช่วยกันกดหน่อย มันใกล้ๆแล้ว ขอสัก 50 ผู้ติดตามอ่ะ จะลดได้ไลฟ์สดเล่นเกมกัน โอเค ยาวๆฮะ โอเค ใครอยากใช้คอมโบอันนี้ของผมไปก็ได้นะ ผมไม่กัดอยู่แล้ว กัดอะไรของผมเนี่ย ตั้งนานเพิ่งได้แค่20 ลูก ผมก็ฟันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ เดี๋ยวหลังมาเดี๋ยวผมก็ต้องไปฟาร์มต่อด้วย ผมใช้เวลาฟาร์มแบบนี้ทั้งฟาร์ม gem ทั้งฟาร์มเงินเนี่ย ใช้ตรงนี้เนี่ยแหละ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ใครรู้แล้วก็ จิบจิบไว้ ผมบอกแค่เฉพาะคนที่ยังไม่รู้นะ ส่วน Off Shadow อันนี้ผมต้องเก็บไว้ก่อนเผื่อจะไว้ทำนะ เอายาวๆฮะ ผมเก็บกล้วยมาสัก30แล้ว ต่อกันยาวๆเลย ผมจะไม่อัดคลิปเกินว่า19 นาทีอ่ะ มันตัดต่อยาก โอเค ทำยังไงก็ได้ไม่ให้บอสขยับอ่ะเกิดบอสขยับได้บอสมันจะหิวเลือดอ่ะ ดาบทันเจโร่มันตีแรงด้วย ตอนนี้ได้มา21อันแล้ว รีบๆกดติดตามนะ เราก็ได้มาลงดันเจียนกัน จะได้หาสมุด ชาโดด้วย รีบกดกันเยอะๆนะ ติดตามนะอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ ไม่ใช่ว่านั่งดูคลิปผมเฉยๆช่วยๆกันหน่อยนะ โอเค จะมีเกมอะไรแนะนำบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ โอเค อีกหนึ่ง มันตั้งนานแทบไม่ drop เลยอ่ะ อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า โอเค ยาวๆฮะ นี่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวผมตัดคลิปจบด้วย เดี๋ยวผมต้องไปตัดต่อเพิ่มด้วย โอเค ได้ออฟดันเจียนมาแล้ว เอาล่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอจนจบนะ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปวิดีโอให้จบด้วย แล้วก็ ผมขอขอบคุณที่ดูทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า